ครับก็พบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับวันนี้วันที่เราพบเจอกันก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนั่นเองนะครับก็วันนี้พี่โนบิตะอยู่กับเจ้าตัว All New Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S เกียร์อัตโนมัตินะครับราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะครับบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับก็จะได้ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยว จะมาดูรายละเอียด detail กันนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นความสูงมาตรฐานนะครับหรือที่เราเรียกติดปากว่าตัวเตี้ยนั่นเองนะครับด้านบนนะครับก็เป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานถัดมานะครับก็เป็นกระจกมองข้างสีสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้ายังไม่พับได้ด้วย ระบบไฟฟ้านะครับแต่ใช้มือพับนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับเป็นสีเทาอ่อนนะครับพร้อมโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับบริเวณกึ่งกลางนะครับถัดมาก็จะเป็นชุดไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับเป็นไฟหน้าตาเพชรแบบที่เราเรียกกันนะครับถัดมานะครับล่างสุดก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับไฟตัดหมอกนี้สามารถติดตั้งได้จากแผนกอุปกรณ์ตกแต่งเสริมได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รุ่นที่พี่โนบิตะถ่ายให้ชมกันเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยางนะครับของ Bridgestone นะครับเบอร์ยางนะครับก็จะเป็นขนาดนี้เลยนะครับ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า เป็นล้อกระทะเหล็กนะครับ เนี่ย เป็นล้อกระทะเหล็กแล้วก็ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นช่วงล่างแบบ coil spring พร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ ช่วงล่างนะครับก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับกระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถนะครับนวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่ประสานการทำงาน ระหว่างโครงสร้างตัวถังแชสซีเครื่องยนต์ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับเพื่อสมดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับเยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship นะครับกระจายน้ำหนักกับตัวรถมากขึ้นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับถัดมานะครับอักษร Cab โฟร์ บ่งบอกว่าเป็นรุ่น Cab โฟร์ นั่นเองนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับแหนบใต้เพลานะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างเด่นชัดมากขึ้นเมื่อรถขั้นหลังวิ่งตามมานั่นเองนะครับ มิติกระบะท้ายนะครับก็ออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ จุสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ บริเวณประตูท้ายนะครับฝาท้ายนะครับ ก็ มีมือเปิดประตูสีดำนะครับมือเปิดประตูท้ายสีดำแล้วก็มือเปิดประตูนะครับสีดำทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นเกรดล่างนะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงมาตรฐานนะครับ เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับอักษรต่างๆก็จะเป็น สติกเกอร์นะครับยังไม่มีกันชนหลังมาให้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ บริเวณแผงข้างประตูก็ยังไม่มีการตกแต่งวัสดุอะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจาก ที่วางแขนบริเวณนี้นะครับก็เป็นบุนุ่ม soft touch นะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรทั้งสี่ประตูนะครับใส่น้ำได้จุใจมากขึ้นนะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับก็จะมี ไอโซฟิกนะครับจุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กมาให้ด้วยแล้วก็ตัวเบาะนี้นะครับก็สามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เพียงพอกับการใช้งานได้ในแต่ละวันเลยนะครับแล้วก็ ออกแบบจุดยึดเข็มขัดนิรภัยใหม่นะครับที่เบาะนั่งตอนหลังนะครับแต่ตัวนี้จะยังไม่มี ที่เท้าแขนมาให้นะครับเนี่ยก็จะโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ ก็จะ แนบสนิทไปกับตัวเบาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องวางของขนาดเล็กนะครับก็จะปล่อยไว้โล่งๆโจ่งๆไม่มีอะไรนะครับ แต่อาจจะมีการไปใส่ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเข้ามาเพิ่มเติมนะครับอาจจะมีร้านภายนอกรับทำอยู่ นะครับ เข็มขัดยึด นิรภัยสามจุดแบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับเนี่ย ก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับก็จะเป็นไฟในเก๋งพร้อมระบบหน่วงเวลานะครับมือจับช่วยในการขึ้นรถนะครับ Assist Grip นะครับสามจุดนะครับ เดี๋ยวไปลองพับเบาะให้ดูกัน อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ การพับเบาะก็ ทำได้ง่ายๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ดึงตรงสายคล้องแล้วก็ ผลักเบาะลงมานะครับอ้าวเบาะเป็นอะไรทำไมไม่พับล่ะ ครับ เดี๋ยวนะ อ่ะพับได้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นชุดแม่แรงแล้วก็เครื่องมือถอดยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ เกี่ยวเบาะได้นะครับใช้เกี่ยวเบาะได้ นะครับ แต่เราต้องปลดเข็มขัดนิรภัยออกก่อน หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือ พับเบาะขึ้นมาแล้วก็ นำ สายรัดนะครับที่อยู่ใต้เบาะขึ้นมาคล้องที่ด้านหลังนะครับ ลำโพงนะครับรุ่นนี้ให้มา สี่ตัวเท่านั้นนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่นี้นะครับยังไม่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ก็สามารถ ปรับขึ้นลงได้อยู่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับก็ขึ้นลงได้ทั้งสี่บานนะครับพร้อมเซ็นทรัลล็อกนะครับ ระบบปลดล็อกแล้วก็ล็อกประตูทุกบานนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับกระจกมองข้างนะครับด้าน L ก็เป็นด้านซ้ายนะครับด้าน R ก็จะเป็น ด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระจกมองหลังนะครับ ก็ยังไม่ใช่แบบมีการปรับนะครับก็จะสามารถปรับด้วยมืออยู่แบบนี้นะครับ นะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็ยังไม่มีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ยังไม่มีเลยนะครับแต่จะมีช่องสำหรับเสียบเอกสารนะครับ แต่อาจจะมีเอาไปใส่แผ่นซีดีได้นะครับใส่ ซองใส่แผ่นซีดีได้นะครับ ช่องเก็บของด้านบนนะครับก็จะเป็นโล่งๆโจ้งๆไม่มีอะไรนะครับด้านล่างก็จะแบบมีฝาปิดนะครับสำหรับเก็บคู่มือเอกสารสำคัญเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะครับ ใบจดทะเบียนเป็นต้นนะครับ ช่องเก็บของด้านบนนะครับก็จะปล่อยไว้โล่งๆโจ้งๆไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย วิทยุนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาดหนึ่งดินนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับหน้าจอขนาดสองดินนะครับ เป็นหน้าจอแบบเดียวกันกับเกรด L นะครับตอนที่ออกเกรด L ใหม่ๆเลยนะครับแต่หลังๆมานี้ไม่มีเกรด L นะครับมีแต่ แอล ดี เอ นะครับเข้ามาแทนที่นะครับ วิทยุแบบสองดินนี้นะครับก็สามารถ เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ ได้นะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับกับสมาร์ทโฟนแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ เราสามารถรับสาย โทรศัพท์เข้าได้จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็ไม่ใช่ครับได้จากวิทยุเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยมาให้นะครับต้องขออภัยที่พูดผิดเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะไปทำงานพี่ก็เลยซีเรียสไปนะครับ อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องวิทยุอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้กันลืมนะครับวิทยุของเขาก็จะเป็น ขนาดสองดิน ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับเล่น ดับเบิลยู เอ็ม เอ ได้นะครับรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสำหรับใช้เป็นระบบแฮนด์ฟรีนะครับ เมื่อเวลามีคนโทรเข้ามาเราก็สามารถกดรับสายได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พูดคุยได้ นะครับอาจจะมีไมค์อยู่แถวนี้แหละนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าไมค์มันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบต่อแฟลชไดรฟ์แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ยสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ ค้นหาคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับเปลี่ยนแทร็กเพลงนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ volume บวก volume ลบ นะครับ ระบบปรับอากาศรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกตำแหน่งลมนะครับ ว่าจะให้ออกแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ออกใส่ตัวอย่างเดียว นะครับ ตรงนี้ก็จะออกสองระดับก็คือที่เท้าแล้วก็ที่ตัวนะครับ ล่างสุดนะครับ ล่างล่างสุดก็จะเป็นออกที่พื้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับความเร็วพัดลมนะครับ ตามความเหมาะสมว่าเราจะเอา ความแรงเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ เอ ซี นะครับสำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนะครับ ควรใช้งานคู่กับสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกตำแหน่งลมนะครับ ว่าจะให้ลม แบบไหนนะครับ ถ้าผลักผลักมาตรงนี้ก็จะเป็นอากาศภายนอกเข้ามา ก็จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นให้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ เหมาะสมสุดก็ฝั่งนี้เลยครับ ล่างสุดก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ จ่ายไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ เกียร์เดินหน้านะครับ ของรุ่นนี้เขาก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนได้เป็น โหมดเกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับ ก็คือโหมด Lineartronic นะครับ พูดง่ายๆเลย ครับ พร้อมเกียร์ Overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับ ถ้าเป็นบวกก็จะเป็นการเพิ่มเกียร์นะครับ ถ้าเป็นลบก็จะเป็นการลดเกียร์นะครับ ตำแหน่งที่เหมาะสมในการจอดติดไฟแดงนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง เกียร์ N นะครับ ก็คือเกียร์ว่างนั่นเองนะครับ ชื่อเต็มของ N ก็คือ Neutral นั่นเองนะครับ ก็คือเกียร์ว่าง ตัวนี้ก็จะให้ระบบความปลอดภัยมาครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ถึงเป็นลำดับต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปลดล็อกคันเกียร์นะครับ เมื่อเราจอดรถขวางทางคันอื่นนะครับ สมมุติว่าเราไปห้างแล้วเราต้องการเคลื่อนรถนะครับ เราก็เอากุญแจเนี่ยมาเสียบแล้วก็ปลดล็อกคันเกียร์นะครับ ได้เลย มาตรวัดนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะครับ เวลาแล้วก็วันที่ ความเร็วของรถที่ขับไปโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีระบบ Genius Sport Shift มาให้นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ เลยไม่มีระบบมันระบบนี้มาให้นะครับ ก็จะมีแค่ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ออโต้มาให้นะครับ Genius Sport Shift ก็คือระบบช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ สี่ ระดับดึงเข้าดึงออกนะครับ แบบ Twist and Telescopic นะครับ พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงนะครับ การปัดน้ำฝนก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่แบบปรับตั้งเวลานะครับ ก้านไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นแบบ smart touch นะครับใช้งานง่ายนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ตัวนี้จะไม่มีคลัตช์มาให้นะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้จะมีแค่เบรกกับคันเร่งมาให้นะครับเราต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับ สมมุติว่าถ้ามีขวดน้ำไปขวางเนี่ย เราอาจจะทำให้คันเร่งค้างได้นะครับต้องระวังหน่อย นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารก็จะมี ช่องวางขวดน้ำขนาดเล็กมาให้นะครับให้ลมแอร์ทำความเย็นได้นะครับเมื่อเวลาเดินทางไกลๆนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดระบบช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ Idling Stop Start System นะครับก็คือว่าเมื่อรถจอดติดไฟแดงแล้วนะครับ เครื่องยนต์จะดับชั่วคราวนะครับ แต่ว่าระบบทำความเย็นยังทำงานอยู่นะครับเมื่อเราแตะคันเร่งนะครับเพื่อออกตัวปุ๊บ รถก็จะออกตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับระบบควบคุมการทรงตัวครับ อี เอส ซี ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของขนาดเล็กครับเก็บเหรียญเก็บแฟลชไดรฟ์นะครับ เก็บกุญแจบ้านได้นะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับ ยังไม่ใช่กุญแจรีโมทนะครับ สำหรับคนที่ถามเกรด S เกียร์ ออโต้นะครับก็ เอาลงให้ครบเลยนะครับทั้งสองประตูทั้งสี่ประตูเหลือตัวสปาร์กนะครับที่พี่โนบิตะยังหารถไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า มีรถเมื่อไหร่ก็จะเมื่อนั้นแหละครับ แต่วันที่สิบสองเมษายนพี่โนบิตะก็จะปิดกองถ่ายรีวิวแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวไป ถึงระบบความปลอดภัยดีกว่าเนาะยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ต้องถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับโอเค ระบบความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี นะครับ ระบบเสริมแรงเบรกอัตโนมัติครับ บี เอ นะครับระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรกนะครับ บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี นะครับ ระบบ Idling Stop Start System นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าสองจุดแบบ เอส อาร์ เอส นะครับระบบปลดล็อกประตูรถแบบจังหวะเดียว One Motion Unlock นะครับ แล้วก็ระบบปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานครับ Crash Unlock นะครับ ถ้าข้อมูลไหนตกหล่นนะครับพี่โนบิตะก็จะต้องขอ น้อมรับไว้นะครับแล้วจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในภายภาคหน้านะครับแต่จริงๆแล้วก็ ไม่ได้ถึงกับว่าจะไปแก้ไขในภายภาคหน้าแน่นอนละครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยพี่ก็กลับชลบุรีแล้วจะไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆชมกันแล้วนะครับ มันมีงานต้องไปทำแล้ว เพราะว่าถ้าขาดงานเข้าไป เอช อาร์ ก็จะด่าเอานะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวออกไปถ่าย X Series เสร็จก็จะกลับบ้านเลยนะครับ ไม่สิไป ลงหนังก่อนไปเช็ครอบหนังก่อนนะครับ ว่าเขามีของแถมอะไรบ้าง เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ว่าจะไปดูโดราเอมอนแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ ถ้าระบบไหนไม่ตรงนะครับ ถ้าอะไรผิดพลาดจริงๆพี่ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ